Tuk breezy.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับชงง่ายๆ สไตล์ Tuk breezy นะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังหัดชงหัดขายนะคะ สามารถเข้ามาดู Tuk breezyได้นะคะ ค่ะ วันนี้ Tuk breezy มี นมมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เป็นนมทีพอตนะคะ ที่หวานและชงง่ายนะคะ มาใส่และเพิ่มเติมให้น้ำหวานของเรามีรสชาติอร่อยเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นวิธีการทำนะคะค่ะเราจะใช้ผงโกโก้นะคะที่สามช้อนชาค่ะ ค่ะเราจะตักผงโกโก้ที่สามช้อนชานะคะ นี่นะคะ ค่ะหนึ่ง สอง ค่ะสาม นะคะตามด้วยน้ำร้อนนะน้ำร้อนที่หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะคะ เทใส่แก้วเลยนะคะ ค่ะแล้วรีบคนให้ผงโกโก้กับน้ำร้อนเข้ากันนะคะ นะคะ เราต้องรีบทำให้ผงโกโก้ละลายกับน้ำร้อนนะคะค่ะ ค่ะเมื่อผงโกโก้ละลายนะคะ ค่ะเราจะตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี่นะคะ เลยค่ะ นมข้นนะคะนมข้นหวานที่ สามสิบมิลลิลิตร นะคะเราเลือกใช้นมข้นทีพอตนะคะนะคะ ที่ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ นะคะ ค่ะเมื่อได้แล้วเราก็เทใส่เราจะเทใส่แก้วเลยนะคะ แล้วคนให้เข้ากันนะคะ นะคะ ค่ะ ค่ะตามด้วยนะคะ ตามด้วยนมจืดค่ะ นมจืดของทีพอต เอ็กซ์ตร้านะคะที่ สามสิบมิลลิลิตร เช่นเดียวกันค่ะคนให้เข้ากันนะคะเราไปเตรียมในส่วนของ น้ำแข็งนะคะแก้วยี่สิบสองออนซ์ค่ะสูตรนี้เป็นสูตรแก้วยี่สิบสองออนซ์นะคะเราตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วนะคะ นี่ค่ะ ค่ะเมื่อได้น้ำแข็งแล้วเราก็จะเทใส่แก้วเลยนะคะ เทน้ำโกโก้ ใส่แก้วเลยนะคะ นี่นะคะ ค่ะ เมื่อได้น้ำโกโก้เสร็จแก้วนะคะเดี๋ยวเราไปชงในส่วนของ ฟองนมนะคะเดี๋ยวเราจะปิดฝาก่อนนะคะ เดี๋ยวปิดฝาน้ำโกโก้ก่อนนะคะ ปิดฝาค่ะ นี่นะคะ เรายังเหลือในส่วนของการ ตีฟองนมนะคะ นะคะ ค่ะ เรานำโถ ปั๊ม ฟองนมนะคะมาแช่เย็นฮะแช่ในน้ำแข็งให้เย็นจัดนะคะหลังจากนั้นเรานำนมจืด นมจืดของทีพอตนะคะใส่ในเหยือกตีฟองนมนะคะแล้วเรามาปั๊มหรือตีฟองนมกันนะคะนี่นะคะ มีนมอย่างนี้แล้วนะคะ ค่ะจากนั้น เราทำการกดเพื่อตีฟองนมนะคะ ค่ะเมื่อเราตีฟองนมจนได้ฟองนมแล้วนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาเทฟองนมกันค่ะนะคะ นะคะ เมื่อได้ฟองนมแล้วนะคะเราจะเทฟองนม ลงแก้วเลยนะคะนะคะ ค่ะนี่นะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะโกโก้เย็นสูตรแก้วยี่สิบสองออนซ์ค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีๆจากทีพอตนะคะ ที่เรานำมาใช้ในส่วนประกอบส่วนผสมของการทำโกโก้ โกโก้เย็นนะคะค่ะ ค่ะคลิปนี้หวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Tuk breezyค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ